อีกหนึ่งคันวันนี้ปิดตัว i-Eloop นะครับ
งานมงคลมันก็บ่ขึ้น
เพราะว่าขึ้นบ้างหายบ้างใช่ไหม
ใช่แล้วแต่
ก็คือพี่รู้ว่ามันเสียมาสักระยะหนึ่งแล้วบอก
น่าจะเกือบ2 ปีแล้วค่ะ แต่ก็
ขี่
เพราะ
ยัง
อ๋อ
ว่าเคยถาม
ใช้อยู่
เพราะว่า
ศูนย์ว่า ปิดได้ไหมเขาว่าปิดไม่ได้เนี่ยแหละพอมาเจอพี่เมื่อกี้เขาว่าปิดได้
ผมลอง ผมลอง ครับ
เดี๋ยวขอ
โอเคเนาะแต่ปิดไปเลยเนาะ ครับ ตัวนี้มีไฟรูปเครื่องโชว์มาด้วยนะ ติดโค้ดมาหลายตัวนะแต่ว่าโค้ดนี้ก็บ่งบอกเกี่ยวกับระบบ i-Eloop อีกแล้ว คันนี้ลูกค้าเหมือนมีการเคยปิดมาแล้วนะ เคยปิดมาแล้วแต่ว่าปิดไม่หมด ต่อไปถึงขั้นตอนของการไปลองรถนะครับ ไป
นี่
ตอนนี้เครื่องยนต์เดินเรียบแล้วนะครับก็คือแก้ปัญหาตัวไฟที่โชว์ด้วยไฟเครื่องยนต์ตอนแรกนะ มันเกี่ยวกับตัวสูญญากาศนะครับตัวนำไอเสียกลับมาใช้แต่ว่าตอนนี้เราจะไปทดสอบเรื่องของคาบา รอบเครื่องยนต์ i-Stop ถูกปิดหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ไปลอง ไม่โชว์ นี่มากับ ช่างบอยคนเดิม
ครับ พนักงานหลอกรถ
ยังไงตอนนี้ไม่มีสะดุดเนาะ
ครับ ปล่อยเนินเรียบๆโค้งไม่สะดุดยาวไป
อย่าไป นี่
ตอนนี้ผมปิดอ่ะเหมือนแลนบ่ค่อยออกอ่ะ พอปิดแล้วรู้สึกว่าเงียบติด
วิ่งดีวิ่งดี
อันนี้100
ส่งงานครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับขอบคุณครับ